สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่อง YouTube Motobikeworld Mag นะครับ เรายังคงอยู่กับเกมการแข่งขัน MotoGP ในรายการ Petronas Grand Prix of Malaysia ทำการแข่งขันกันที่สนามเซปัง International Circuit นะครับ โดยในรุ่นแรกนะครับเป็นการแข่งขันในรุ่น Moto ทรี ทำการแข่งขันทั้งหมด สิบห้า รอบสนาม รวมระยะทาง แปดสิบสามจุดหนึ่งสี่ห้า กิโลเมตร เกมออกสตาร์ท จูเม่มาเซีย คอรินเวอร์เจอร์ออกสตาร์ทได้ดีนะครับ พุ่งทะยานสู่โค้งแรก โดยคอรินเวอร์เจอร์เนี่ยสามารถคว้า holeshot มาได้ ตามด้วยจูเม่มาเซีย อีวานโอโตรา อายุมุซาสกิ เดนิสอองชู เกมดวลกันอย่างดุเดือดผ่านครึ่งทางของรอบแรก คอรินเวอร์เจอร์ยังคงนำ โดยมีจูมี่มาเซียเนี่ยขยับเกาะตามหลังมานะครับ แต่ว่าก่อนที่จะผ่านโค้งสุดท้ายเนี่ยจูเม่มาเซียก็ขยับขึ้นมาเป็นผู้นำ ทำให้รอบแรกจูเม่มาเซียนำตามด้วยคอรินเวอร์เจอร์ เดนิสอองชู อายุมุซาสกิ อีวานโอโตรา เดวิดมูโนส โจเซ่ อันโตนิโอเวดา เดียโกโมเรล่า ในกลุ่มหน้านั้นจูเม่มาเซีย คอรินเวอร์เจอร์ อายุมุซาสกิ และเดนิสอองชูเนี่ยเปิดเกมดวลกันอย่างดุเดือด เข้ารอบที่สี่เนี่ยอายุมุซาสกิก็มีโอกาสขยับขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงบ้าง โดยที่จูเม่มาเซียเนี่ยหล่นไปอยู่ในอันดับที่สี่ แต่ว่าจูเม่มาเซียเนี่ยก็สามารถขยับอันดับของตนเองขึ้นมา โดยในรอบนี้เดวิดอลองโซก็ไปพลาดล้ม และยังทำให้นะเพื่อนนักแข่งล้มตามไปอีกก็คือเดียโกโมเรรา ดานิเอลโฮเกโด แล้วก็ริคาโดรอสซี่ เอารวมทั้งไทโจฟูรุซาโตะด้วย เรียกว่าการล้มของเดวิดอลองโซรวมถึงดานิเอลโฮเกโดเนี่ยเป็นการพลาดการคว้าแต้มเพื่อจะลุ้นการคว้าแชมป์โลกนะครับ ทำให้สองคนนี้หมดโอกาสที่จะคว้าแชมป์โลกในปีนี้ไปในทันที เกมในกลุ่มหน้านะครับในรอบที่ สิบสองเนี่ยหกคันดวลกันอย่างดุเดือดนะครับ แต่แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเมื่อโจเซ่อันโตนิโอเวดาเนี่ยก็ไปพลาดในโค้งสุดท้าย แล้วก็ไปเฉี่ยวชนกับมัตติโอเบอร์เทลลี่ แต่รถของโจเซ่เนี่ยก็เกิดไปสะกิดเข้ากับรถของเดนิสอองชู ทำให้สองนักแข่งจากทีม เค ที เอ็ม อาโจเนี่ยล้มลง ทำให้การแย่งชิงตำแหน่งผู้ชนะเนี่ยตกอยู่เพียง สาม คนก็คืออายุมุซาสกิ คอรินเวอร์เจอร์ และจูเม่มาเซียที่ทั้ง สาม คนเนี่ยเปิดเกมดวลกันอย่างดุเดือดโดยที่อายุมุซาสกิเนี่ยก็สามารถที่จะขยับขึ้นนำในช่วงท้ายของการแข่งขันได้จนมาถึงรอบที่ สิบห้า เนี่ยสามนักแข่ง ก็พยายามชิงจังหวะกันโคลินเวอร์เจอร์เนี่ยสามารถรักษาความเป็นผู้นำไว้ได้นะครับ ขยับขึ้นมานำแม้ว่าจะมีอายุมุซาซากิขยับตาม แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโคลินเวอร์เจอร์ก็นำรถแข่งคู่กายเนี่ยทะยานขึ้นคว้าชัยชนะ นะครับ ตามด้วยอายุมุซาซากิและจูเม่มาเซียอันดับที่สาม อันดับที่สี่ อีวานโอโตล่า และอันดับที่ห้า เดวิสมูโนส โคลินเวอร์เจอร์เนี่ยเป็นนักแข่ง rookie นะครับที่สามารถคว้า ชัยชนะได้เป็นครั้งแรกในรุ่น Moto ทรี และก็ยังเป็นนักแข่งที่ยังไม่เคย ลงทำการแข่งขันในสนามเซปังมาก่อนเรียกว่าผลงานระดับ ห้า ดาวเลยทีเดียวสำหรับนักแข่งคนนี้ ทางด้านคะแนนสะสมแชมป์โลกนะครับ จูเม่มาเซียยังคงมีแต้มสะสมนำอยู่ สองร้อยสี่สิบหก คะแนน อันดับสองก็คืออายุมุซาซากิ มี สองร้อยสามสิบสาม คะแนน โดยทั้งคู่เนี่ยมีคะแนนสะสมห่างกันอยู่ สิบสาม คะแนน ฉะนั้นว่า ในสองสนามที่เหลือเนี่ยก็คือที่กาตาร์และก็ที่วาเลนเซียเนี่ยแฟนๆจะต้องห้ามพลาดการติดตามชมการชิงชัยเพื่อการก้าวสู่แชมป์โลกของสองนักแข่งสองคนนี้ ในรุ่น Moto ทู ทำการแข่งขัน สิบสอง รอบสนามรวมระยะทาง เก้าสิบสี่จุดสองสามหนึ่ง กิโลเมตร เกมออกสตาร์ทนะครับ เฟอร์มินเดเกออกสตาร์ทได้ดีนะครับ รวมถึง มานูกอนซาเลส แต่เมื่อถึงโค้งแรกเนี่ย มานูกอนซาเลสก็ขยับขึ้นมานำตามด้วยเฟอร์มินเดเก เปโดรคอสตา โทนี่ อาโบริโน แต่พอเข้ามาสู่โค้งสองต่อเนื่องเนี่ย มานูกอนซาเลสก็เกิดไปปะทะกับเฟอร์มินเดเกจนทำให้ มานูกอนซาเลสเนี่ยล้มลง การล้มของมานูกอนซาเลสเนี่ย ก็ ไปขวางทางโทนี่ อาโบริโนพอดีเลยทำให้โทนี่ อาโบริโนเนี่ย จำเป็นต้องเบรกแล้วก็ดึงรถหลบ แต่กว่าจะกลับมาตั้งหลักได้ลงแข่งขันต่อเนี่ย อันดับก็หล่นไปอยู่ในอันดับที่แปด ส่วนผู้นำเนี่ยกลายเป็นเฟอร์มินเดเกตามด้วยเปโดรคอสตา คาร์ลอส ไลเมเนส เซติโน วิเวติ อารอนคันเน็ก แล้วก็ไอโอกุระ ผ่านรอบแรกเฟอร์มินเดเกยังคงนำนะครับ พร้อม ยืดระยะห่างออกจากเปโดรคอสตานะครับ ตามด้วยคาร์ลอส ไลเมเนส เซติโน วิเวติ อารอนคันเน็ก ไอโอกุระ โทนี่ อาโบริโน และก็อาลอนโซ โลเปส แต่ว่าพอเข้ารอบสองเนี่ย เซเลติโน วิเอติก็ไปพลาดล้ม และในรอบนี้โทนี่ อาโบริโนที่กำลังไล่ตำแหน่งขึ้นมาก็ไปเสียจังหวะในโค้งที่เก้า แต่ก็ยังดีนะครับว่ายังสามารถนำรถกลับมาแข่งต่อ แต่ว่าอันดับก็หล่นไปอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสี่ ก็เรียกว่าความวัวยังไม่หายความควายเข้ามาแทรกอย่างแท้จริงนะครับสำหรับโทนี่ อาโบริโน แต่ก็เกมการเกมการแข่งขันยังไม่จบนะครับ ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ เข้ารอบสาม เฟอร์มินเรเกยังคงนำเป็นจ่าฝูงนะครับ ตามด้วย เปโดร คอสตา คาร์ลอส รามิเรส อลองโซ โลเปส ไอโอกุระ แล้วก็เจค ดิกสัน หลังจากนั้นเนี่ยเกมที่เหลือนะครับ ตลอดที่เหลือ สิบเจ็ด รอบเนี่ย ก็จบลงด้วยชัยชนะของเฟอร์มินเดอเกนะครับ โดยที่อันดับที่สองเนี่ยตามด้วยเปโดร คอสตา การคว้าอันดับที่สองของเปโดร คอสตาเนี่ยทำให้เขาสามารถคว้าแชมป์โลก Moto ทู ไปครองนะครับ โดยที่ก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เปโดร คอสตาก็ยังสามารถคว้าแชมป์โลก Moto ทรี มาครองได้ด้วยเช่นกัน อันดับที่สาม คาร์ลอส รามิเรส อันดับที่สี่ ไอโอกุระ อันดับที่ห้า เจค ดิกสัน ทางด้านคะแนนสะสมแชมป์โลก Moto ทู นะครับ เปโดร คอสตาที่คว้าแชมป์โลก Moto ทู ไปแล้วเนี่ย มีคะแนนสะสมอยู่ สามร้อยยี่สิบจุดห้า คะแนน ทิ้งห่างอันดับที่สองก็คือโทนี่ อาโบริโนถึง เจ็ดสิบเจ็ด คะแนนด้วยกัน เปโดร อคอสตายังเป็นนักแข่งที่คว้าแชมป์โลกด้วยวัยเพียง สิบเก้า ปี ก็ถือว่าเป็นนักแข่งที่ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ปีหน้าเขาจะย้ายขึ้นไปสู่การแข่งขันในระดับ MotoGP นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับเปโดร คอสตามาฝากนะครับ ก็คือว่าใครจะเชื่อว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเปโดร คอสตาเนี่ยเคยมีความกลัวที่จะขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ นอกจากนี้เนี่ยเปโดร คอสตาเนี่ยก็ยังมีชื่อเล่นว่าชื่อฉลามนะครับ เพราะว่าด้วยด้วยครอบครัวของเปโดร คอสตาที่เป็นมีคุณปู่และคุณพ่อเนี่ยเคยทำอาชีพประมงมาก่อนนะครับ ฉะนั้นคุณพ่อของเขาเนี่ยก็เลยทำโลโก้เป็นรูปฉลามให้สำหรับลงทำการแข่งขัน สำหรับนักแข่งที่เป็นไอดอลของเปโดร อคอสตาเนี่ยก็คือเควิน ชวาน แล้วก็เคซี่ สโตนเนอร์ สำหรับอดีตแชมป์โลก Moto ทรี เมื่อ สอง ปีที่แล้วเนี่ย การที่ขยับขึ้นมาคว้าแชมป์ Moto ทู ได้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเองเนี่ยการที่เขาขยับขึ้นมาในรุ่นใหญ่ขึ้นเนี่ยทำให้เขาต้องทำการเตรียมร่างกาย เตรียมน้ำหนัก แล้วก็พยายามคุ้นเคยกับรถ เขาใช้เวลาตั้งเกือบเกือบฤดูกาลหนึ่งกว่าที่จะคุ้นเคยกับรถ แล้วก็ทำผลงานขึ้นมาได้ดี โดยเฉพาะในช่วงปีที่แล้วท้ายฤดูกาลเนี่ยก็สามารถมีโพเดียมได้ และในปีนี้เนี่ยก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ก็คือคว้าชัยชนะมาได้อย่างต่อเนื่องจนคว้าแชมป์โลกในปีนี้ไปครองในรุ่น MotoGP ทำการแข่งขัน ยี่สิบ รอบสนามรวมระยะทาง หนึ่งร้อยสิบจุดแปดหก กิโลเมตร ทันทีที่การแข่งขันเริ่มขึ้น บันนาย่าออกสตาร์ทได้ดีเช่นเดียวกับฮอเก้มาติน เอเนียบัสเซนินี อเล็กซ์มาเกส แต่เมื่อถึงโค้งแรก ฮอเก้มาตินก็สามารถช่วงชิงจังหวะในการเข้าโค้งได้ก่อนตามด้วย เอเนียบัสเซนินี อเล็กซ์มาเกส แต่ด้วยการเข้าโค้งที่ลึกและเร็วของฮอเก้มาตินเนี่ยทำให้เขาบานโค้งแล้วก็ออกจากโค้งยาก ทำให้เอเนีย บาสเซียนินีขยับแซงขึ้นไปรวมถึงอเล็กซ์ มาเกสที่ขยับแซงขึ้นไปด้วย นอกจากนี้ฮอร์เก้ มาตินก็ยังเสียตำแหน่งให้กับฟรานเชสโก บานายาแล้วก็มาโก เบนเซกี้เรียกว่าโค้งที่สองนี่ฮอร์เก้ มาตินเสียอันดับจนหล่นไปอยู่ในอันดับที่ห้าเลยทีเดียว แต่ว่าสุดท้ายแล้วฮอร์เก้ มาตินก็พยายามไล่แซงนะครับไล่ขยับตำแหน่งพร้อมกับแซงมาโก เบนเซกี้ขึ้นมาไล่บันนายาได้เมื่อผ่านรอบแรก ผ่านรอบแรกนะครับเอเดีย บาสเซนินีขยับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงตามด้วยอเล็กซ์ มาเกส ฟรานเชสโก บานายา ฮอร์เก้ มาติน มาโก เบนเซกี้ แจ็ค มิลเลอร์ ฟาบิโอ กวาตาวาโล เข้ารอบสามฮอร์เก้ มาตินขยับเข้าใกล้บันนายามากขึ้น แล้วก็ทั้งคู่ก็สลับกันแซงนะครับ แต่สุดท้ายแล้วบันนายาก็แซงคืน ในช่วงแซงคืนนะครับบันนายาก็พยายามเร่งจังหวะยืดระยะห่างออกไปจากมาตินนะครับ หลังจากนั้นในช่วงเกมที่เหลือเนี่ยอันดับที่หนึ่งถึงสี่ก็เรียงอันดับกันนะครับ ก็คือเอเนีย บาสเซนินีนะอันดับที่หนึ่งตามด้วยอเล็กซ์ มาเกส ฟรานเชสโก บานายา แล้วก็ฮอร์เก้ มาตินในอันดับที่สี่ การการแข่งขันทำท่าว่าจะจบลงแบบนี้นะครับ แต่ว่าในช่วงท้ายเนี่ยก็มีเกมการแข่งขันที่ดุเดือดที่เกิดขึ้นในกลุ่มการชิงอันดับที่ห้า โดยในช่วงท้ายเกมเนี่ยฟาบิโอ กวาตาวาโลที่อยู่ในอันดับที่เจ็ดก็เร่งจังหวะนำ ยามาฮ่า เอ็ม วัน นะครับ ขยับแซงแจ็ค มิลเลอร์ในรอบที่สิบสอง แล้วก็ขยับแซงมาโก เบนเซกี้ในรอบที่สิบห้า จนขึ้นมาอยู่ที่ห้าได้สำเร็จ และเมื่อธงตาหมากรุกโบกสะบัดนะครับ เอเนีย บาสซินินีก็สามารถเก็บชัยชนะครั้งแรกให้กับตัวเองในฤดูกาลนี้ได้ และก็เป็นชัยชนะให้กับทางทีมโรงงานดูคาติด้วย อันดับที่สอง อเล็กซ์ มาเกส อันดับที่สาม ฟรานเชสโก บานายา อันดับที่สี่ ฮอร์เก้ มาติน อันดับที่ห้า ฟาบิโอ กวาตาวาโล ทางด้านคะแนนสะสมแชมป์โลกนะครับ ฟรานเชสโก บานายามีคะแนนนำอยู่ สี่ร้อยสิบสอง คะแนน นำหน้าฮอร์เก้ มาตินอยู่ สิบสี่ คะแนน กับเกมการแข่งขันที่เหลือคือที่กาตาร์แล้วก็บาเลนเซีย ก็เรียกว่าทั้งสองแมตช์เนี่ยก็จะเป็นแมตช์ชิงดำของการแข่งขัน MotoGP สนามต่อไปนะครับจะทำการแข่งขันกันที่ประเทศกาตาร์ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้แฟนๆ MotoGP ห้ามพลาดและเราจะกลับมารายงานผลการแข่งขันให้แฟนๆได้ทราบกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube Motobikeworld Mag นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ